สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะตุลาคมของชาวธาตุไฟนะชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีเมษค่ะมีสิงห์แล้วก็มีธนูนะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะขอแค่ตัวคุณและเขานะคะ รู้จักกันนะคะไม่ว่าคุณและเขาปัจจุบันจะอยู่ในสถานะอะไรคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟก่อน กับคนคนนั้นนะ ขอไพ่รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาหน่อยนะคะ Tree Garden ความสัมพันธ์แนวชาวสวนไม่ใช่ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีความรู้สึกว่า ต้องใช้เวลา ส่วนใหญ่ไพ่ทรีขึ้นพี่จะนึกถึงความสัมพันธ์ที่มันใช้เวลาในการเติบโตยาวนานอะ แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า บางครั้งอะสิ่งที่เรารอให้มันเติบโตยาวนานอะมันอาจจะมีสิ่งอื่นที่มาทดแทนได้แต่เพียงแค่ว่า เราหาเจอหรือยังว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันมีอยู่ที่ไหน มันมีอยู่ที่ไหนมันมีที่อื่นไหมนอกจากที่นี่อะไรเงี้ยหรือตัวคุณเองอาจจะได้ค้นพบว่าในบนความสัมพันธ์ที่ยาวนานของคุณน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มันมีคนอื่นมันมีความสัมพันธ์อื่น ที่มันก็สามารถชดเชยได้ไม่แพ้กันก็ได้นะ ขอดูรูปแบบความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ธาตุไฟ Constancy Reverse นี่ไงไม่เสมอไป Falseness ไพ่ของการปกปิดปิดบังการพูดไม่จริง Messengers แล้วก็ไพ่ Surprise ไพ่ขึ้นมาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราวที่เหมือนมันเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่ที่ ทำให้เราเองค่อนข้างสับสนว่าเรากำลังเจอเรื่องราวเซอร์ไพรส์เรื่องราวที่ดีหรือว่าเรากำลังเจอเรื่องที่ มันคือเรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ยในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แยกไม่ออก บางท่านเจอกับความสัมพันธ์ที่ เป็นสแกมเมอร์ บางท่านเป็นสแกมเมอร์ นะ มีการส่งข้อมูล มีการติดต่อ มีการสื่อสาร มีการหยิบยื่น ความสัมพันธ์นี้บางท่านมันอยู่ในโหมดของการส่งไปส่งกลับ บางท่านมีการมอบของ มอบโน้ต มอบเอกสารให้ บางท่านกำลังไปเจอเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรหลาย ๆ อย่าง ยิ่งอยู่ยิ่งเซอร์ไพรส์ในความสัมพันธ์นี้ และ constancy ขึ้นนั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย ไม่มีอะไรมั่นคงถาวร ไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้ได้เลยว่ามันจะมีทิศทางไปในทิศทางไหน อะไรประมาณนี้ แล้ว falseness ขึ้น อันเนี้ยเป็นไพ่สำคัญที่บ่งบอกถึง ความไม่จริงใจ มันสามารถหมายถึงสภาวะการแบบ ยังไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริง ก็ได้ สำหรับไพ่ใบนี้นะ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่ลองเลือกกองใหม่ เลือกกองใหม่ว่ะ <laughs> ถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยติดทำ Pick a Deck อ่ะ ไปดูกันค่ะ ยังคิดว่าเลือกกองใหม่ได้อีก อ่ะ ไปค่ะ ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกไงกับเขาคะธาตุไฟ สองดาบ สี่ถ้วย สามถ้วยค่ะ สับสนเห็นไหมเป็นไพ่ของความสับสน หนึ่งเหรียญ The Sun 9ดาบ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณนอนไม่หลับ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณนอนไม่หลับ มีความเครียด มีความวิตกกังวล ทำให้คุณสับสน ทำให้คุณไม่แน่ใจ คุณอยู่กับความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้เลยอะว่าจะต้องทำยังไง บางท่านใช้เงินกับความสัมพันธ์นี้ไปเยอะ ใช้เงินกับความสัมพันธ์นี้ไปเยอะ หนูไม่ได้ให้เขาสักบาทเลยนะคะพี่เมย์ บางทีมันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น แต่บางทีมันหมายถึงการที่เราข้องใจ เราสงสัย อ่ะ เราไปถามหมอดู อ่ะ เปย์ละหนึ่ง สอง เราไปมู เราก็จ่ายนะ ไม่ได้รวมแค่ค่าเครื่องไหว้นะ การเดินทางไปก็มีคอส อย่าลืม นึกออกไหม ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราอะรู้สึกสับสนตลอดเวลาเลย นะคะ ไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆคนคนนี้รู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่ เดี๋ยวก็ดูอินกับเรา เดี๋ยวก็ดูไม่จอยกับเรา 3 วันดี 4 วันไข้ แต่ละวันที่เจอกันนับไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์นี้มันก็คือเรื่องราวของความจริง ความกระจ่าง อยากรู้จริงๆว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาได้ไหม สรุปแล้วเขาชอบเราไหม เขาโอเคกับเราไหม เขาคิดเห็นเป็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่า อยากได้คนที่จริงใจ อยากได้คนที่เปิดเผย ยังมีหลายๆเรื่องที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณยังไม่สามารถไขออกมาได้ คนที่ได้หน้าไพ่นี้ชอบ ไม่ชอบการอ่านสัญญาณ คุณรู้สึกว่ามันต้องเห็นกับตา คุณรู้สึกว่ามันต้องแบบต่อให้มันเจ็บ ต่อให้มันเครียดอะแต่มันไม่คาใจ โอเคไหม หน้าไพ่ได้มาประมาณนี้ นะฮะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ มีไพ่แฮงแมน ไนท์ถือถ้วย Justice 10 ไม้ The Fool แล้วก็ไพ่5 เหรียญนะคะ อย่างที่อ่านไปแล้วไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว เมื่อกี้เราอ่านของคุณไปแล้วเรามาอ่านของเขาข้างล่างกันเลยนะคะ ที่เห็นในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้สึกดีกับคุณ แต่ในบางท่านเนี่ย ถ้ามันไปติดในเรื่องราวเรา 2-3 คน มันคือสภาวะที่เขาก็เสียดาย เขาก็เสียดาย แต่ มันทำอะไรได้ไม่ได้มากกว่านี้ พอมันขึ้น justice ตรงนี้แล้วมี hangman อะ justice hangman the fool พี่มีความรู้สึกว่ามันมีสถานะตรงกลางบางอย่างในความสัมพันธ์ ที่มันทำให้คุณและเขาล้ำเส้นไม่ได้ บางท่านนโยบายในบริษัทก็ได้ บริษัทเราไม่นิยมให้พนักงานเลิฟ มีความรักซึ่งกันและกัน เพราะกลัวว่าพอทะเลาะกันแล้วมันจะเสียงาน บางบริษัทเป็นอย่างนี้ เรื่องของ policy แต่ในบางพื้นที่ก็จะเป็นในเรื่องราวของเรา 2-3 คน หรือบางพื้นที่มันมีคำว่าจรรยาบรรณเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ต่อให้รู้สึก ดีขนาดไหนก็พัฒนาไม่ได้ นะคะ ถ้าในความสัมพันธ์ที่เขาเป็นคนที่ ส่วนหนึ่งอ่ะพี่มีความรู้สึกที่ต่างถ้าเขาโสดจริงๆนะคนคนนี้ยัง enjoy อยู่กับการช้อปปิ้งไปเรื่อยๆยังไม่พร้อมที่จะลงเอยกับใครเพราะเขามีความรู้สึกว่ามันน่าจะมี ปัญหาหรือสิ่งที่เรียกว่า มันเป็นความรับผิดชอบที่มันมาพร้อมกับคำว่าชีวิตคู่และความรักอะแล้วคนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเผชิญตรงนั้นเพราะโดยส่วนตัวของเขามี10ไม้อยู่ตรงนี้แล้วมีปัญหามีภาระอยู่และเขาเห็นด้วยนะในความพยายามของคุณนะคะ5เหรียญ10ไม้ตรงนี้ ในถ้วยตรงนี้เขาเห็นความพยายามของคุณเห็นความใส่ใจเห็นการทุ่มเทเห็นหมดแหละ นะคะรู้หมด รู้ทั้งหมดเพราะคุณเป็นคนทำอะไรแบบไม่มีตรงกลางอะชาวธาตุไฟอะคือทำอะไรก็แบบซ้ายสุดขวาสุดไปเลยเต็มที่ นะคะรักคือรักไม่รักคือไม่รักแค่นั้นเลยไม่มีความก้ำกึ่ง แต่ในสถานะความสัมพันธ์นี้เขาไม่สามารถที่จะคอมมิตเมนต์กับเราได้ เพราะด้วยปัจจัยที่พี่ว่ามาบางท่านเจอคนไม่โสดบางท่านเป็นประเด็นในเรื่อง policy บริษัทบางท่านมีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะลงเอย เนาะยังไม่พร้อมที่จะลงเอย ถึงแม้ตัวเราจะต้องการอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ นะคะ5เหรียญเป็นลักษณะที่แบบ มีช่วงเวลาที่มาเจอกันน่ะแต่มันยังไม่ได้สะดวกพร้อมที่จะรับมาอยู่ด้วยกัน5เหรียญมันคือ รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนั้น จากหน้าไพ่เป็นอย่างนี้ เพราะมันยังไม่พร้อมจริงๆนั่นแหละอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมความไม่พร้อมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เหมือนแบบประมาณว่าเราเป็นคนรักเด็กนะแต่เรายังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่หรือมีลูกเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าตัวเราเองยังดูแลตัวเองได้ไม่ดีแล้วเราจะดูแลลูกที่ดีได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ อารมณ์ประมาณนี้ความไม่พร้อมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน การ take action ในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้แล้วคนนี้เขาก็มีเรื่องไม่พร้อมนะคะการ take action ในความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้ของเขาธาตุไฟ ไนท์ถือไม้นะคะ มี8ถ้วย คิงดาบ ไนท์ถ้วย9ไม้10ดาบ ในช่วงของความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้เนี่ยบอกแล้วว่ายังอยู่ในโหมด3วันดี4วันไข้มามาหายหายนะคะมามาหายเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่เราทุ่มเทเราอย่าเพิ่งเอาน้ำหนักในความรู้สึกของตัวเราไปลงกับเขามากนะ ไปลงกับเขามากนะเพราะคนที่เจ็บมันอาจจะเป็นเราไง10ดาบ นะคะตัวเราเองก็มีปัญหามีเรื่องราวให้เหน็ดเหนื่อยในชีวิตอยู่แล้วในระดับหนึ่ง บางคนก็บอกก็ไม่เห็นจะมีอะไรดิพี่เมย์ คิดมากเดินทางก็เหนื่อยแล้วทุกวันนี้เจอรถติด เนาะ ฝนตกเนี่ยเก็บผ้าเข้าบ้านก็เหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> นึกออกไหมคือเรามีเรื่องอะเรามีเรื่องให้มันรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบในระดับหนึ่งอยู่แล้วง่ายๆอย่าหาเรื่องให้ตัวเองเพิ่มอารมณ์ประมาณนั้น นะในไพ่ก็ขึ้นแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นโหมดที่พอคุณเริ่มที่จะเข้าหาใช่ไหมพูดคุยดีด้วยเขาจะเปิดโหมดเซ็งขึ้นมาเลย ทำให้คุณเซ็งอ่ะมีความรู้สึกเอาสรุปจะคุยหรือจะเงียบหรือจะเอายังไงกันแน่พอเราไม่คุยพอเราเปิดโหมดนิ่งเขาก็ดันมาคุยกับเราซะงั้นความสัมพันธ์ชวนเพลียค่ะ สิ่งที่เขาจะ take action เป็นสิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดใช้คำนี้แล้วกัน นะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดจนเรามีความรู้สึกว่าฉันควรจะอยู่หรือฉันควรจะถอย8ถ้วยกับ9ไม้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะที่สัมพันธ์กับ สภาวะการกระทำข้างนอกนะ จนเรามีความรู้สึกว่าหรือเราต้องปล่อยเราต้องวาง เนี่ย10ดาบ ขึ้นมาเองตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวให้เจ็บมันมีอยู่แล้วแต่เราอย่าเอาตัวเองไปวางไว้ตรงนั้นเราก็จะสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้มองความสัมพันธ์ให้ออก ในเมื่อเขายังไม่พร้อมเราก็อย่าไปจอยร้านข้าวมันไก่ยังไม่เปิด ก็ยังไม่ต้องไปยืนรอก็ได้ อะไรประมาณนี้ หรือเราไปกินเจ้าอื่นก็ได้ที่อาจจะตอบโจทย์กว่าก็ได้ นะคะ สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลงคืออะไรอ่ะขอไพ่หน่อย7ไม้ค่ะ เด็กถือดาบ1ถ้วยค่ะ Temperance นะคะ แล้วก็ควีนถือดาบ แล้วก็เด็กถือถ้วย หน้าไพ่ดูแบบ อารมณ์สวิงเนาะเดี๋ยวธาตุน้ำเดี๋ยวธาตุลมนะ มี7ถ้วยขึ้นมาใต้สำรับตรงนี้ มันคือสภาวะของ การคิด ล่วงหน้าไปเยอะจินตนาการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไร พยายามเอาตัวเองอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะช่วยได้มาก เช่นตอนนี้ฉันนั่งทำงานอยู่โอเค จิตฉันต้องอยู่กับเรื่องของงานนะอย่าวอกแวกนะแล้วมันก็จะหยุดกับตรงนั้นได้เลยมันค่อยๆฝึก ตอนนี้ฉันอาบน้ำอยู่ตอนนี้ฉันกินข้าวอยู่ตอนนี้ฉันวิ่งอยู่อะไรเงี้ยเพื่อเราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่จริงๆในปัจจุบันน่ะ ไอ้จิตที่มันจะล่องลอยไปไหนต่อไหนหรือไปคิดแต่เรื่องของเขาอะมันจะค่อยๆเบาลง มันจะบรรเทาจากอาการนั้นลงอ่ะใช่คำนี้แหละ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยสิ่งที่จะทำให้มันแย่ลงก็คือ ถ้าเขาคือคนที่แบบยังไม่แน่ไม่นอนกับความสัมพันธ์ว่ามันจะเป็นเราอะ การที่เราพยายามที่จะ ทำให้สถานะตรงกลางมันมีปัญหาพี่ว่ามันจะเป็นประเด็น เช่น ถ้าคุณและเขายังคือคนที่ต้องทำงานด้วยกันอยู่พูดคุยซึ่งกันและกันอยู่ แต่มันมีเรื่องราวของความรู้สึกเกินเลยเพิ่มขึ้นมา การที่เรางอน การที่เราไม่คุยกับเขา การที่ทำให้งานที่มันต้องดีลกันมันยากขึ้น อันนี้ไม่ควร ความสัมพันธ์มันแย่ลง เขาจะมองว่าเราไม่โปร เราไม่มืออาชีพ ไม่ได้นะคะ สภาวะน้ำขึ้นน้ำลงแบบนี้ไม่ควรทำ 2 อันนี้พี่ก็มองว่าสภาวะของการที่ ดึงคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อประชด อันนี้ก็ไม่ควร นะคะ 3 สภาวะหน้าบึ้งตึง ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่หน้าตึงเชียวนะ ไพ่ใบเนี้ย ไม่เอา นะคะ ไม่ดี เราต้องถ้าไม่อยากยิ้มก็ทำหน้าเฉยๆ อันนี้ดีกว่า ปัจจุบันมันไม่ค่อยอะไรมาก มันอยู่ในแมส ถ้าเขาเห็นเราตาปรือๆก็ให้เขาคิดว่าเราอะง่วงไป ถ้าเราไม่ได้อยากที่จะอะไรมาก ทำหน้ายิ้มๆทำอะไรอย่างเงี้ย ยิ้มอยู่ในแมส วันไหนไม่จอย ใส่แมสสูงๆเลย นะ <laughs> ช่วยได้ ความไม่เป็นมิตร จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลง คำประชด การอารมณ์เสีย หน้าบูด ไม่ควร มันจะตึงกันไปตึงกันมา นะคะ อ่ะ ไปดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ ชาวธาตุไฟ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้ระหว่างคุณกับเขานะคะ 6ไม้นะ Magician นะคะ King ถือถ้วยค่ะ High Priest นะคะ 10 ไม้นะคะ และไพ่2ถ้วยค่ะ หน้าไพ่เนี่ยมันเป็นหน้าไพ่คนได้เจอหน้ากันนะ ถ้าคุณ plan ที่จะเจอหน้ากัน คุณก็จะได้มีโอกาสเจอหน้ากัน รวมถึงบางท่าน ถ้าคุณจะเปิด choice เปิดทางเลือกใหม่ในการเจอหน้ากันในความสัมพันธ์ เหมือนเจอคนอื่นน่ะ ก็จะได้มีโอกาสเจอ แต่ระหว่างที่คุณเจอคุณก็จะคิดถึงเขา คุณก็จะคิดถึงเขาอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูว่าโอเค ในการไปเจอมันคือการไปเปิดโอกาสให้ตัวเองในการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เราจะอึดอัดไหมแต่เราจะอึดอัดไหม 2 ถ้าใครก็ตามอยู่ในความรักความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนแล้วไม่รู้ อันนี้เดี๋ยวได้รู้ จะมีโอกาสได้รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่กันและกันได้ นะคะ หรือ 3 ถ้ามันเป็นเคสที่มันโอเคอะโดยเฉพาะความสัมพันธ์แบบ LGBT นะ คุณจะได้มีโอกาสรู้ว่าคุณและเขาก็สเปคเหมือนกัน ซึ่งนี่เป็นน่ายินดีนะ เป็นเรื่องที่น่ายินดี อันนี้ในแบบที่ไม่ใช่เรา 2-3 คนนะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาใกล้นี้ที่ช่วงที่จะได้เจอกันมีความรู้สึกจะมีเรื่องราว happy เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น อย่าประชด อย่าหน้าตึง อะไรเงี้ย ในความสัมพันธ์ถึงแม้เราจะรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งแปลกๆแปลกๆเงี้ย เรา control เขาไม่ได้แต่เรา control ตัวเองได้ค่ะ พยายามทำให้ตัวเองปกติที่สุด เดี๋ยวความสัมพันธ์ที่ปกติมันก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะ ตุลาคมของชาวธาตุไฟนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ